สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว รวมมาแล้วเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งเลขมงคลเลขขันน้ำมนต์ไอ้ไข่ลุ้นงวด16กรกฎาคม64ใกล้หวังถึงวันนะครับที่หลายๆคนรอคอยแล้วสำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่16กรกฎาคม2564ในงวดนี้เลขเด็ดเลขดังได้มารวมให้แล้ว เลขมงคล เดือนกรกฎาคมได้แก่เลข04 10 28 64 68 69 95 904ซึ่งตรงกับวันที่28กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินธรามหาวชิราลงกรณ์ ก็ของร.10นะครับซึ่งมีพระชนมายุครบ69พรรษาขณะที่วันที่4กรกฎาคมเป็นวันคล้าย วันประสูติของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่าง วัฒนวรขัตติยราชนารีซึ่งมีพระชนมายุครบ64พรรษา ในส่วนของทางเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะครับไม่นานมานี้ นาทีนี้ถ้าพูดตรงๆไม่มีนาทีไหนนะครับไม่มีเลขเด็ดไหนจะมาแรงเท่าเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งหลังจากงวดที่ผ่านมานะครับวันที่1กรกฎาคมเลขธูปปู่จากแม่น้ำหนึ่ง175ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่1คือ517ทั้ง3ตัวเพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น งวดนี้ส่งผลให้งวดนี้เลขที่มาจากแม่น้ำหนึ่งกลายเป็นที่จับตามองของเหล่าคอหวยสุดๆในงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งก็ได้ไลฟ์สดผ่าน Facebook บอกเลขรัฐบาลไทยที่ชอบเป็นแนวทาง โดยได้เขียนบนกระดาษ3ตัวคือเลข524พร้อมกับบอกว่างวดนี้ชอบเลข2ทางด้านเลขไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับ เลขเด็ดจากผู้ที่มาแก้บนที่ศาลาไอ้ไข่วัดศรีทรงธรรมบ้านหนองกล้าหมู่6ตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรโดยเป็นเลขจากหางประทัด158ขณะที่เลขขันน้ำมนต์ได้แก่เลข15806บางคนเห็น2ตัว0และ5ปรากฏว่าเลขหางประทัด158ตรงกับเลขขันน้ำมนต์158น่าสนใจ แล้วทางด้านเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับเลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายวัดสว่างอารมณ์ จังหวัดนครปฐมหนุ่มตีเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์เห็นเลข83และ635 953ซึ่งเป็นวิจารณญาณของตนคนอื่นจะมองเห็นไม่เหมือนกัน ส่วนเลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อย เลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับที่ได้โพสต์ภาพจากกระถางธูปหน้าศาลเจ้าพ่อเสือได้เลข713ก็เอาไว้เป็นแนวทาง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ